You and my friends would.
ก็ Hell yeah สวัสดีชาวเกมเมอร์อยู่ผมในฟอสนี่อยู่ในเกม Call of Duty โฟร์ Modern Warfare นะครับ ก็ในเรื่องจะต่อที่แล้วนะครับ
After heavy fighting today, U S Marines began to push into the city where al-Assad is making his last stand.
โอเค
Fighting has intensified in the capital city. Anti-aircraft fire and burning buildings light the night.
อืม เอ็ม หนึ่ง สองและทางของอเมริกา
Roger on location.
ก็
Repeating, map grid five two seven six one niner.
จะส่ง หน่วยสนับสนุนไป
Over.
ปากีสถาน เป็น
Bravo six copies. Over.
เดี๋ยวให้มา ถล่มเต็มปากครับ
Bravo six, we have an Abrams dead in the water. Call sign, War Pig.
โอเค
Lieutenant Vasquez, your unit is shotgun.
แล้วก็จะมิดทหารรถถังกองกำลังเสริมที่ติดค้างอยู่ตรงนั้นอยู่นะฮะไปไม่ได้
Over. Copy. Bravo is inbound. Tell War Pig to stand by. We're on our way.
ถูกทหารปากีสถานสกัดโจมตีอยู่ โอเคระบบเป็น รีคอร์ดนะครับ
Alpha Company's tank is stuck half a click north of here.
ฟอร์ด
We gotta hustle. Let's go!
โอเคครับ
Move it! Move it!
แล้วเราเป็นเจสันนะครับ
Clear! Keep moving!
โอ้จุดโจมตี
Contact!
แมนเดล
Contact!
หอบลง
Get suppression fire on that building!
คอนแทค
We have to move forward!
ยิงเข้าไปที่อะไรมากยิงเข้าไปอย่างเดียว
Keep moving forward!
แบ็คแบงระเบิดลำลอง รีบไปรีบไปรีบไป
Alpha, let's take the stairs and
โอ้โหพอมีตัวยิง
Bravo, give us covering fire. Come on, Jackson, move it!
มามาเจสันไป ลูก
Switch to night vision now.
โอ้โหอะไรมากก็ยิงไปช่วยยิงตุ๋ยหลังไงตุ๋ยหลังได้ถนัด อ่า แบ็คแบง โอ้ย โอเค reload เข้าไปเข้าไปในตึก
Jackson, you and Roycewitz head upstairs. We'll cover this entrance.
โอเคเจสัน
Go!
เข้าไปในตึกแล้วก็จะกลายพวกข้างในซะจะให้โอ้โหเป็นดงเลยกราดเข้าไปอย่างเดียวครับ
Roger that.
reload รับทราบ ตายไงหมดละ ถึงกันถึงกัน เอาเพื่อโอ้ยยังไม่ตายเหรอตายตายแล้วเคลียร์
Hit their flank with their machine gun.
machine gun เหรอจับปืนกลหนักก็กลายเข้าไป
Cut him down. Shoot him through the wall.
หมดยังหมดยัง อ๋อมีข้างบนอีกตัวนึง
Be advised, more enemy troops are converging on the tank.
โอเคเคลียร์
Get there ASAP.
Roger that. We're working on it. Out.
ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก ตัดไนท์วิชั่นออก
Three coming out!
เฮ้ย man down ลงไปลงไป
Sir, there's a ton of them out there! Shut up and keep them pinned down!
ยิงเข้าไปโอ้โห
Suppressing fire!
เอาไป
Heads up!
อาร์ พี จี โอ้โห เอ็ม เจ็ดเก้าไปแดก ระเบิดกูไม่เอา เคลียร์ยังวะจะได้ไปสักที เคลียร์ยัง ดู อืม มีไหม โอ้ข้างบนข้างบน ข้างบนสอยดีครับ โอเคเปลี่ยนเซตแล้ว ไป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 โอเคมีรถ
U A V recon spotted enemy tank headed this way.
ยูวีทำงานหน่อย
Private West, get on the roof and hit him with the javelin. West is down! West is down! Jackson, pick up the javelin so you can take out those tanks!
โอเค ไปเอาจรวดจรวดนี้มา ไอ เอส ซี ครับปืนจรวดต่อต้านรถถังรถถังครับมาแล้วมาแล้ว ยิงเข้าไป อีกลำหนึ่งอีกตั้งไกลไม่เป็นไร เออ ยิง โอ้ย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  ยิง โอเคอีกลำหนึ่งอีกลำหนึ่ง ไม่ต้องไปตายซะโอเคเปลี่ยนปืน ไปต่อครับ
That's the last of them.
ผมพยายามจะเคลียร์ให้ไว้จบกันแล้วกัน
Bravo six, we're taking heavy fire on our position north of the overpass! Where the hell are you?
โรซิกเรา ต้องการนายนายคุณอยู่ไหน
We're almost there. Tank there.
โรซิกเรากำลังไปช่วยคุณนาย แข็งใจไว้ตอนนี้หมายว่าเราตอนนี้
Tank's on the other side of that overpass.
ตรงรถถัง เอเอ
Come on, let's get back to the squad.
เอ็ม หนึ่ง เอ สาม เอ สอง แล้วก็ถูกเนี่ยถูกจอตี้กระแสแล้วก็ไปช่วยอยู่นะครับ เรากำลังไปช่วยตอนนี้ใจเย็นลูกพี่ ตามมาแล้ว
Status, over. We're still surrounded, sir! There's just the four of us left, but the tank's still okay!
โอ้เยอะเว้ยเยอะเว้ย เยอะเว้ยเยอะเว้ย
Contacts to the east and more flanking to the south.
เยอะเกินเยอะเกิน
Hold the perimeter. Bravo six, this is War Pig.
ขอ sniper หน่อย
The main gun's offline, but we still have our machine gun. They're moving in with jetpacks. Don't let them get close to the tank.
โอเคเราบอกว่าให้เราคุ้มกันรถถังไว้ครับ ยื้อรถถังไว้นานที่สุดที่จะยื้อได้ แต่กูยื้อได้ไม่นานหรอก ไอ้รถเจสันนี่รถเจสันเร็วๆเจสันเร็วๆ มาเยอะชิบหายพวกมึงเอาระเบิดไปแดกงานนี้ แจกให้รถแรกแจกสะบัด มีรถ เอาไปอีกไม่เอา อะไร อาร์ พี จี อะไรกูเห็นกูเห็นนะ ยิง ยิงเข้าไป แป๊บแบ็ค ยื้อไว้นานที่สุดที่ยื้อได้ครับ โอเค เดี๋ยวกี่ลูกแล้วสี่ลูกเจ็ดเจ็ดเอ็มสามสองระเบิดฉายไม่เอา มากันทำไมกูไม่เอาอย่ายุ่ง โอเค ขอได้แล้วมั้งคุณเหนื่อยไอ้สัตว์ รถ รถ มามามา อาร์ พี จี ก่อนจะ อาร์ พี จี กูสกัดพวกมึงก่อน หลบอะไรหลบสังกะสีก็ไม่ทายกับมึงอ่ะ โอ้ รถ พอยัง โอ้โหไม่ อาร์ พี จี ตรงหน้ากู จบยังจบยัง โว้ โอ้โหยังมีอีก เว้ย
Bravo six, be advised. More hostiles assembling to the west of your position. Over.
ไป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 
Charlie, Bravo six, requesting air support for fire mission.
โอเคบาโบ ซิก
Over.
Uh, negative, Bravo six. There's an enemy Z P U to the south of your position.
จัดการ เราสามารถจะช่วยคุณ ได้แต่คุณต้อง
Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers.
จัดการเอ่อ พอ
Over.
ปืนต่อต้านอากาศยาน
Jackson, find that Z P U and take it out so we can get some air support.
เจสัน เจสัน
Lopez, Gaines, cover him.
จัดการต่อ ปืน
All right, let's move out.
เฮ้ย
Secure the western approach. Move!
โอเคจ่าก็ให้เราไปช่วยไอ้จัดการไอ้ต่อเนี่ยปืนต่อต้านอากาศยาน ก็ง่ายๆไม่ยาก เดี๋ยวจัดการเอง พีจีโอ้โหอยู่ข้างบนต่อสัตว์ ต่อไป คุณจะดันน้องไว้ทำไมครับ รถ โอเค ระเบิดอย่างเงี้ย ยิงกันเนี่ย ตายซะ พี่ป้าก่อนใจกันดี อะไรอะไร ใครยิงกูไม่ทราบ อ๋อนั่นไงระเบิดรถไปซะ ยัง หมดยังหมดยังไม่หมดใช่ไหมไม่หมดใช่ไหม เอ้า เอ็มสามสองไปแดก ระเบิด ยิงกันหน้านะพวกมึง ตาย ตายให้หมด หมดยังหมดยัง
Plant the C four on the gun!
โว้
Good job! Let's get to it.
ระเบิดแม่ มาเร็วเคเบลกู
Jackson, I've got air support on the way, but they need our exact location. Plant the I R beacon and get their attention. Out.
โอเค ไปวางพูดเออ วางพูดสัญญาณ
Okay, positive I D on your sparkle. We're coming in hot from the northeast.
กดแล้วก็จัดการ อาร์ พี จี
Stand by.
จัดให้ เฮ้ยพอมาแล้ว จัดการเลย โอเคก็ให้ ดูอารมณ์มา
Two. See anyone? Two. You one left down there? Negative. We got him.
เป้าหมายเป้าหมาย เคลียร์
Roger that. All targets destroyed and we're out of here.
รับทราบ
Good luck, boys. Out.
ขอโชคดีทหาร สวยครับ
Command, L Z is secure. Bring in the engineers and let's get this tank moving.
โอเคเราส่งให้หน่วยวิศวกรมาช่วย
Roger that.
ซ่อมรถถังหน่อย
They're on the way.
รับทราบ
Good work. Out.
แล้วก็จะ ไป
Squad, regroup at the tank. Let's go!
โอเคทุกคนไปที่รถถังด่วน โอเคครับ มาประชุมมาประชุมมา
Listen up. We don't have much time to get this tank out of here.
โอเค
We'll take up defensive positions around the bog, here, here, and here, and buy the engineers some time to get the tank moving.
เราจะล้อมรอบรถถังไว้ นะตรง นี้ตรงนี้ แล้วก็ให้รถถัง คุ้มกันรถถังไว้
Hoorah!
ฮู้หรอ โอเคเจอกันท่านหน้าครับสวัสดีครับผม